สวัสดีทุกคน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณกัดเล็บกันนะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนในโลกนี้ต้องทนทุกข์ทรมานจากนิสัยไม่ดีของการกัดเล็บ โดยปกติในตอนแรกคนเราจะเริ่มทำแบบนั้นในช่วงปฐมวัย นิสัยที่ไม่ดีนี้ยังมีชื่อทางการแพทย์ว่าอาการกัดเล็บอีกด้วย ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าการกัดเล็บบ่งบอกถึงความผิดปกติของจิตใจมนุษย์ มีข้อสันนิษฐานว่าปรากฏการณ์นี้เป็นกรรมพันธุ์หรืออาจมาพร้อมกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด เล็บของมนุษย์มีลักษณะเป็นแผ่นรูปแตร ซึ่งงอกออกมาจากผิวหนังชั้นนอกของเรา ดังนั้นเราสามารถพูดได้ว่าเล็บประกอบด้วยสารชนิดเดียวกับเส้นผมของเรา หน้าที่ของเล็บคือการป้องกันไม่ให้เนื้อเยื่ออ่อนของนิ้วที่เป็นที่ตั้งของปลายประสาทได้รับความเสียหาย เล็บมีประโยชน์ในการเกา และทำให้ปลายนิ้วจับได้แน่นระหว่างการเคลื่อนไหวต่างๆ เมื่อมองแวบแรกอาจดูเหมือนว่าการกัดเล็บไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คนคนหนึ่งอาจจบลงด้วยปัญหาบางอย่างเพราะมันได้ ตัวอย่างเช่น ผลข้างเคียงหลักของการกัดเล็บคือหนังกำพร้าของคุณจะถูกทำลาย รอยฟกช้ำเกิดขึ้นที่ข้างมุมเล็บ มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในบริเวณที่มีเลือดออก และสิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นกับคุณได้หากคุณกัดเล็บก็คือ คุณอาจเกิดอาการอักเสบของนิ้วมือได้ ตามที่นักจิตวิทยาและแพทย์บางคนบอก มีความเป็นไปได้ที่คุณจะป่วยทางจิต หากคุณมีมือที่สกปรก คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นหนอน หรือเกิดการติดเชื้อในลำไส้ได้ และสุดท้าย เล็บก็ดูไม่น่ามอง แถมยังดูไม่แข็งแรงอีกด้วย สิ่งนี้ไม่ดี ไม่เพียงแต่เพราะมันไม่สวยเท่านั้น แต่มันยังทำให้รูปเล็บของคุณเสียอีกด้วย ดังนั้นควรกำจัดนิสัยนี้ออกไปจะดีกว่า คุณสามารถฝึกได้โดยการทาเล็บของเด็กโดยสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เช่น พริกขี้หนู หากเรากำลังพูดถึงผู้ใหญ่ คุณสามารถลองไปร้านทำเล็บ และทำเล็บกับมืออาชีพได้ มันอาจทำให้คุณไม่อยากกัดเล็บที่สวยๆ และหากวิธีนี้ไม่ได้ผล คุณควรติดต่อผู้เชี่ยวชาญ ที่สามารถแนะนำวิธีการรักษา หรือสั่งยาได้ มันคุ้มค่าที่จะช่วยปกป้อง คนที่ทุกข์ทรมานจากนิสัยที่ไม่พึงประสงค์ และเป็นอันตรายที่เกิดจากความเครียดได้ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชม มาก็ขอลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย